ครับ สวัสดีครับ พบกับอู๋นะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น PEUGEOT 3008 ตัว ALLURE นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี 2020 นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เข้าใหม่ ไมล์น้อยมากนะครับ อยู่ที่ 20,000 ต้นๆกว่ากิโลนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆคันนี้ก่อนนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถยุโรปนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งเลยนะครับ ที่น่าสนใจเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพาดูทุกจุดของตัวรถตัว PEUGEOT 3008 ALLURE ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับผม ครับผมก็มาดูตัว PEUGEOT นะครับ ตัวนี้จะเป็น 3008 ALLURE นะครับ ก็บอกว่าเป็นตัวท็อปบอกได้เลยว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ดูตัวกระจังหน้านะครับ ก็มีสัญลักษณ์ของสิงโตนะครับ Lion PEUGEOT นะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็คือบอกเลยว่ามันทันสมัยมากๆนะครับ ก็จะเป็นโคมแก้วแบบ LED นะครับ แล้วก็มีตัว Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Daytime ด้านบนตัวนี้นะครับ ทันสมัยนะครับ ไม่ตกยุคนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์มุมกันชนตัวนี้นะครับ ล้อแม็กเนี่ยอาจจะเป็นขอบ 18 นะครับ โอเค เดี๋ยวพาดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นไซส์เล็กลงมากว่า 5008 นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น 5 ที่นั่งนะครับ 3008 นะครับ ก็เหมาะกับการใช้ในเมืองนะครับ คล่องตัวนะครับ ตัวนี้ก็มีการทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าใช้งานง่ายนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบเปิดไฟฟ้านะครับนี่ครับ นี่ครับ ดูสัมภาระท้ายนะครับ ก็จะกว้างนะครับ ขาที่เป็น activity นะครับ สามารถใส่ของได้เยอะนะครับ อาจจะเป็นสายแคมปิ้งหรือว่าสายกีฬานะครับ ก็ ตรงนี้ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ตัวเบาะตรงตอนหลังนี่สามารถพับได้นะครับ ดูความเนียนของตัวรถทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฝาท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะครับ ตัวนี้ไมล์เพียงแค่ 24,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ บอกเลยนะครับว่าน้อยมากๆนะครับ นะครับก็ปิดฝาท้ายลงมานะครับ มาดูตรงด้านบนหลังคาบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลังคาแก้วนะครับ มีเฉพาะตัวรุ่น ALLURE เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถเปิดหลังคาตัวนี้ได้นะครับ เป็นหลังคาแก้ว แล้วก็ตัวแหลกตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าทนทานมากนะครับ ลูกค้าที่จะใส่ติดแหลกเพิ่มนะครับ โอ้โห ตัวนี้นะครับ ก็จะทำยกสูงขึ้นมานะครับ ไม่ให้ติดกับตัวรถนะครับ เพื่อการใช้งานที่ง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองพาไปดูในตัวของส่วนห้องเครื่องของตัวรถกันนิดนึงครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับจะเป็น 1,600 ซีซีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเทอร์โบนะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะครับ บอกเลยว่าใหม่มากนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ใหม่มากนะครับ ตัวนี้ยังมีรับประกันศูนย์ต่อเนื่องให้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่ากังวลว่า PEUGEOT มันเป็นแบรนด์ที่เปิดตัวมาในระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ทางบริษัทของ Millennium Auto เนี่ยครับหรือว่า Lion ก็นำเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ในส่วนของผมก็จะเป็นของ Used Car นะครับ ตัวนี้ครับก็มี ไม่มีเรื่องของการถอดนะครับ อุบัติเหตุไม่มีนะครับคันนี้ นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รถยังมีประวัติศูนย์อยู่นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าสู่แล้วมาสามารถเช็คประวัติได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูส่วนในห้องผู้โดยสารบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น keyless นะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับมาเดี๋ยวผมดูแผงคอนโซลข้าง ตัวแผงคอนโซลข้างเนี่ยจะมีไม่ต่างกับตัว 5008 เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กลงมานะครับ นี่นะครับก็จะมีตัว Ambient Light นะครับ ตัว PEUGEOT เนี่ยผมบอกเลยว่า Ambient Light เยอะมากนะครับ ดูครับช่องวางแก้วนะครับ คอนโซลด้านซ้ายนะครับ ก็จะมันช่วงบนหลังคานี่นะครับ บอกเลยว่า Ambient Light เยอะมากนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย PEUGEOT เนี่ยผมออกแบบมาให้กระชับมือมากๆนะครับ แล้วก็มีปุ่ม multifunction นะครับอยู่ที่มือ นี้เลยนะครับ นะครับไลฟ์สไตล์จะเหมือน 5008 ที่เคยแนะนำไปนะครับ ตัว สวิตช์ควบคุมก็จะเป็น Piano Black แบบนี้นะครับ หน้าจอนะครับสามารถควบคุม ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเรือนไมล์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 24,475 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับต่างๆ สามารถปรับได้เลย นะครับ โหมดการใช้งานต่างๆได้เลย ก็ดูสภาพโดยรวมคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใหม่นะครับ ใหม่มากๆ เป็นตัวทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ รถยุโรปนะครับ สำหรับ PEUGEOT 3008 ก็ไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับออปชันนะครับ เกียร์ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า ตัวเกียร์เนี่ยครับก็มีความพิเศษคือสามารถ ตั้งเป็นเกียร์ว่างได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสาธิตตัวเกียร์นี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับปุ่ม push start จะอยู่คอนโซลกลางหมดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสรุปราคาเจ้าคันนี้ให้ครับผม ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับกับ PEUGEOT 3008 ALLURE นะครับคันนี้นะครับเป็นปี 2020 นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ Allure หลังคาแก้วนะครับราคานะครับอยู่ที่ 1,220,000 บาทนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถจัดได้เต็มนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับอาจจะเข้ามาดูคันนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากครับเลขไมล์นะครับอยู่เพียงแค่ 24,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สวยไมล์น้อยนะครับแล้วยังมีเรื่องของรับประกันศูนย์ต่อเนื่องนะครับลูกค้าที่ใช้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการ maintenance นะครับ ค่าอะไหล่บอกเลยว่าถูกมากๆครับสำหรับ PEUGEOT นะครับทุกรุ่นเลยนะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝาก ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับหรือถามข้อมูลนะครับก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับผม
One, two, three, four.